กิจกรรม หนึ่งจุดสี่ การเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวระดับ อุปกรณ์ประกอบไปด้วย ท่อ พี วี ซี น็อตโลหะ เชือก จุกยาง และขอเกี่ยวโลหะ ให้นำเชือกผูกติดกับขอเกี่ยวโลหะด้านหนึ่ง และสอดเข้าท่อ พี วี ซี ผูกเชือกติดกับจุกยาง ใช้ลวดเสียบกระดาษหนีบเชือกด้านล่างไว้ ใส่น็อตโลหะหนึ่งตัวเข้ากับขอเกี่ยว ให้แกว่งจุกยางในแนวระดับเหนือศีรษะ โดยปรับอัตราเร็วของการแกว่งให้ลวดเสียบกระดาษอยู่นิ่ง โดยตอนเริ่มต้นปล่อยให้ลวดเสียบกระดาษเคลื่อนที่ขึ้นลงก่อน ทำการทดลองใหม่โดยเพิ่มจำนวนน็อตโลหะให้มากขึ้น ซึ่งการทดลองนี้น้ำหนักของน็อตโลหะควรจะเท่ากับขนาดของแรงตึงในเส้นเชือก นักเรียนคิดว่าแรงตึงในเส้นเชือกกับอัตราเร็วของจุกยางมีความสัมพันธ์กันอย่างไร